แล้วเหรียญนี้เขาให้แค่1 ใน 3หรือว่า1 ใน 5 1 ใน 5 ใน 5
ไปเร็วๆดิ
ไปแล้วตุน
ไปเร็วๆดิทำหน้ามันจะร้องอีก
ช้ามากเลย
ช่วงแรกขาเยอะๆตอนนี้เดี๋ยวก็แล้ว
นี่ใช่ฮาโล ตัวเล็ก
โอ้ย ขาหลุด ไปเร็ว
4-5 ของเราไปพักแล้วมั้ง ยัง แต่อีกรอบ
หลุมต้องหุ่นแบบเนี้ย
นั่งแล้วอ่ะ
ถึงจะดีกีฬานี้ สำหรับเด็กๆนะ
น้ำหนักมันจะกด
ลูกไปพักกันหมดแล้ว
อืม
อุ้ยอุ้ยลูก
เฮ้ย ริว
ริวแข่งเขารอเปล่า
เมื่อกี้เห็นไปเบียดจะเข้ามาไม่ใช่เหรอ เจ็บ
น้องริว
เจ็บลูก
ริวตัวเล็กกว่าเคอาเยอะนะ
เล็กแต่มันตัน
ลูกไปพักแล้ว เด็กๆพักกันหมดแล้ว
โกโก้
จุ๊บ
เฮ้ยเป็นไงบ้าง ปั่นลงอันนี้เดียว อีกนิดนึง เออยังไม่สุดว่ะไอ้หนู มันนั่งดูรุ่นพี่นั่งดูเฮ้ยเอาขาเข้ามา ตาย
ลูกไปไหน
พักแล้ว
ครับ
ดูดิ ง่ายง่ายนะดูดิ ดึง
อืม
ดูดินี่น้องมาติดที่ปั่นกระสุนนั่นเร็วกระสุนนี่
แค่หายเจ็บยัง แค่ล้มหายเจ็บยัง
มาแล้วครับ
หายยังครับ